เกี่ยวอิหยังกับรูปอ้ายพลอย
อ้ายพลอยอะเลาเกิดอุบัติเหตุตาย เขาเอิ้นว่าตายโหง เลาอาจสิอยากได้พลอยไปอยู่นำก็ได้
อย่าคิดถึงกันวิญญาณหลอน ซีรีส์นิทานหลอนโดย Thai Faith
เนี่ยเบิ่งกะโหลกเด็กน้อยเด้อ พลอย
ฮะ
ตั้งใจในติล่ะ สิสอบแล้วนี่
อืมเบิ่งอยู่ตั้งใจอยู่
เบิ่งนี่ นี่เบิ่งเนี่ยคอเนี่ยกระหม่อมเด็กน้อยเนี่ย กระหม่อมหน้ากับกระหม่อมหลังเนี่ย ปิดยามใด ปิดจักปี
4 ปี
เป็นพยาบาลมาจั่งใดบ่แม่นเคยได้ยินคำนี้บ่ กระหม่อมหน้าเนี่ย ปีครึ่งกระหม่อมหลังเนี่ยครึ่งปี
<laughs>
จำเบิ่ง
เออ อ้ายหิวข้าวแล้วปะไปกินตำบักหุ่งกัน พลอยย้ายมาอยู่ห้องใหม่แล้วเด้อไอ้เพชร
พลอย เป็นหยังคือเอารูปคนตายไว้หม้องนั้น
แต่คนตายนี่ก็อ้ายพลอยเด้อล่ะ
ก็ฮู้อยู่ แต่ว่า เขาถือเด้
ไผถือพลอยบ่ได้ถือพลอยวางไว้
กวน เริ่มก่อนได้นี่
จั่งใดพลอยก็ขอบคุณเบสหลายๆเด้อจ้าที่มาซอยขนของน่ะ
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกบ่ให้ซอยแฟนนี่สิให้ไปซอยกิ๊กทางใดล่ะ
เบส
เดี๋ยวๆๆเริ่มก่อนเด้ เดี๋ยว เบสเมื่อกันเด้อเดี๋ยวมื้ออื่นสิไปหาไปเฮ็ดงาน
นี่ เบสบ่ต้องมาฮับดอกซัวเบสสิมาพลอยเกรงใจ
บ่ต้องเกรงใจดอกบ่ให้ฮับแฟนนี่สิให้ไปฮับกิ๊กทางใดล่ะ
เบส
ไปแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นมาฮับเด้อเพิ่งย้ายมาอยู่พลอยไปบ่ถึกดอก
จ้าขับรถดีๆ
ไปละ
ชะตาชีวิตของคนบางคน ดูมันช่างโหดร้ายเหลือเกิน พ่อป่วยเป็นมะเร็ง และจากพลอยไปเมื่อเธออายุได้ 11 ปี หลังจากนั้นแม่ก็ป่วย ซึมเศร้า แม้พี่ชายจะเรียนหมอ มาคอยดูแลรักษา แต่ก็ฝืนลิขิตชะตาไม่ได้ และจากไปในเวลาไม่ถึง2 ปี จากนั้นพี่ชายก็เป็นทั้งพ่อแม่และทุกอย่างของเธอ แต่สุดท้ายเขาก็จากเธอไปอีกคน ด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ หลังจากนั้นพลอยก็ตัดสินใจขายบ้านเก่ามาเช่าบ้านอยู่ใกล้ที่ทำงาน
ปั๊มน้ำพังบ่
ตื่นเบิด
โอ้ยอิหยังดอกอ้ายยังบ่ค่อยมีแรงอยู่
เอ้า แล้ว เป็นหยัง
นอนบ่ค่อยหลับนั่นแหล้ว
โอ้ยก็ธรรมดาเนาะแปลกที่แปลกทาง บ่มีหยังดอก ไป เดี๋ยวพาไปกินข้าวก่อนเฮ็ดงาน เดี๋ยวอ้ายสิสวย
จ้า
หยังก็ได้
เอาโจ๊กบ่อยากกินโจ๊กนะ
นี่
อ้าวหล่าเมื่อคืนนอนหลับบ่
เอ้า คนบ้านเดียวกันดิป่ะ
เมื่อคืนก็บ่ค่อยหลับปานใดดอกจ้าป้าฝันหยังบุทั่วทีปทั่วแดน
ฮะฝัน ฝันว่าจั่งใด
ก็บ่มีหยังดอกจ้าก็แค่แปลกที่แปลกทางซื่อๆก็ซั้นเดี๋ยวหนูฟ้าวไปกันเด้อจ้าสวยแล้วจ้าป้า
ไปกันเด้อ
จ้ะ
พลอย
หึ
เบสว่าป้าเขาหน้าตาตื่นๆเด้
แม่นติ
แล้วเมื่อคืนนี่พลอยฝันว่าจั่งใดอะ
ก็ฝันว่ามีผู้ชายมาจอบเบิ่งพลอยในห้องหม้องหั้นหม้องนี้แต่ว่าน่าสิเป็นเพราะพลอยระแวงไปเองนั่นแหละคือจั่งเบสบอกแปลกที่แปลกทางนั่นเด้ ปะ
เฮ้ย เป็นยังวะเนี่ย ตัวฮ้อนแน่ มาลองนั่งก่อน พยาบาลบ่สบายเองเนาะ แล้วกินยาหรือยังเนี่ย ให้อ้ายพาไปโรงพยาบาลบ่
บ่อ้าย บ่ต้องไปดอก กินยาแล้วเดี๋ยวก็เซาดอก
เมื่อวานยังดีๆอยู่ มื้อนี้เป็นหยังคือบ่สำบาย
บ่รู้คือกันอ้าย ปวดหัว บ่มีแรงแหม
บ่สำบายบ่รู้สาเหตุแบบนี้ พลอย อย่าหาว่าอ้ายเว้าโพดเด้อ อ้ายว่า พลอยเก็บรูปอ้ายพลอยไว้ซะ
เกี่ยวอิหยังกับรูปอ้ายพลอย
อ้ายพลอยอะ เลาเกิดอุบัติเหตุตาย เขาเอิ้นว่า ตายโหง แล้ว เลาผูกพันกับพลอยหลาย เลาอาจสิอยากได้พลอยนี่ไปอยู่นำก็ได้ อ้ายเก็บเด้อ
พลอยกึ่งเพ้อกึ่งฝัน อาจด้วยพิษไข้สำแดง หรือบางสิ่ง ที่แฝงซ่อนเร้น
พลอย เซาไข้แล้วติ
เซาละจ้าอ้าย
อยู่ๆก็เป็น อยู่ๆก็เซา คือเป็นแบบนี้วะ พลอย อ้ายว่าแปลกๆเด้
อิหยังอ้าย
ก็ พอสิเศร้าก็เศร้าง่ายๆ
อืม บ่รู้คือกัน แต่ว่าอาจสิเป็นอย่างที่อ้ายบอกนั่นล่ะ ว่าพลอยน่ะเอารูปอ้ายพลอยตั้งไว้หัวเตียง เลาอาจจะอยากได้พลอยไปอยู่นำแหม เออ แต่เมื่อคืนนี่พลอยฝันเห็นอ้ายพลอยนำเดะ
ฝันว่าจั่งใด
ฝันว่าเลาต่อสู้กับผู้ชายคนหนึ่ง สู้กันไปสู้กันมาแหม
อาจสิเป็นเจ้าที่ บ่ซั้นก็ผีบ้านผีเรือนก็ได้ เอ้า ตื่นอิหยังล่ะป้า
ป้าเป็นหยัง เป็นหยังจ้าป้า
หนูหายป่วยแล้วบ่ล่ะ
ก็ หายดีแล้วจ้า ป้าเป็นหยังเนี่ย
ป้าอยากรู้ว่าหนูอะมีของดีหยังหนูคือยังอยู่ห้องนี้ได้
มีหยังอะป้า
ก็แต่ก่อนเนี่ยมันมีคนมานอนตายอยู่ในห้องนี้แหม
ฮะ คนตาย ตายยามใดป้า
มันเคยมีผู้ชายคนหนึ่งมาป่วยเป็นโรคเอดส์ ญาติพี่น้องเขาบ่เอาเขามาปล่อยให้อยู่ในห้องนี้มันก็เลยตายทีนี้มันก็มีไผมาอยู่ไผมาอยู่มันก็เจ็บป่วยไข้แบบบ่มีสาเหตุน่ะเขาก็ย้ายไปหมด นี่อย่าบอกเจ้าของบ้านเด้อว่าป้าบอก ป้าไปก่อนเด้อ
เมื่อทราบความจริง พลอยย้ายออกจากบ้านหลังนั้นทันที และเบสตัดสินใจขอพลอยแต่งงาน คอยดูแลซึ่งกันและกัน
ไอ้เพชรจ๋า พลอยขอโทษเด้อที่เข้าใจไอ้เพชรผิด คิดว่าไอ้เพชรสิมาเอาพลอยไปอยู่นำ ต่อไปนี้ไอ้เพชรบ่ต้องเป็นห่วงพลอยอีกแล้วเด้อ พลอยน่ะมีคนที่สิดูแล แล้วก็เป็นห่วงพลอยแล้ว ต่อไปนี้พลอยสิพยายามบ่คิดฮอดไอ้เพชร เพื่อที่ว่าไอ้เพชรสิได้ไปสู่สุคติเด้อจ้า